เซฟทูเลยเซฟจะตายแล้วเซฟจะตายแล้วจะตายแล้ว
Execute ไม่โดนครับ
เอ้าโอ้โหใช้ไม่โดนได้ไงอะ เซฟตูไปเซฟตีไปพี่อยู่เซฟเซฟตีไปเซฟตีไปเซฟตีไปเซฟพี่ first blood เซฟ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่า assist เยอะ assist เยอะไง แต่ roam อ่ะ ผมเป็น ซี ซี จาก passive ครับ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าน้องมันต้องชมกูเหรอวะสมาธิไว้ใจเราคุงสมาธิมึงลองมาเจอไหมเพชร stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ปวดหัวเย็นแม่ม มาเซฟตานี้เซฟอยากให้พี่เล่นอะไรเซฟบอกมาเลย
ก็กี้ตอนแรกผมจะเล่น roam อ่ะจะเล่นโอมาครับ
อ่างั้นเซฟเล่นโอมาพี่เล่น carry ประมาณนี้ถูกไหม
ใช่
อย่าแบนโอมาอย่าแบนอย่าแบนอย่าแบนให้เซฟเล่นให้เซฟโชว์โอเคเซฟเซฟ roam พี่ carry โอเคป่ะเราจะเป็นคู่หูสุดเก่ง
ใช่ใช่ผม roam ดีกว่าคนอื่นอ่ะ แล้วก็ assist เยอะด้วยอ่ะจะต้องดูฝั่งฝั่งตรงข้ามก่อนอ่ะ
อุ้ย Facebook กับเซฟใครมีปัญหาก่อกันครับ
ถ้าเจอแก๊ปผมหยิบโตโร่มากัน
เอ้ยงี้เซฟพี่ว่าเรากดโอมาตัวแรกเลยเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวโดนแย่ง
น่ะ
เออสวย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 งี้งี้เซฟคิดว่าพี่เล่นตัวอะไรดี carry ขอมาก่อนได้ไหม carry ขอมาก่อนพี่เล่นลาวิวไหวไหม
เทลครับ
เทลเหรอทำไมทำไมต้องเทลอ่ะ
แล้วก็การแฝง Curse of Death ด้วย
อ๋อโอเคได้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 
ถ้าเจอแก๊ปผมหยิบไอเนี่ยโตโร่มาเหมือนที่ผมเล่นกับพี่เบียร์เอาโตโร่มากันแก๊กดึงอ่ะ
อ่ะ
เซต item ของผมก็คือเป็นของ roam สีเหลืองแล้วก็รองเท้ารองเท้าสีสีดำแล้วก็สร้อยเขียวแล้วก็เชียบร้อยคอแล้วก็กอดสะท้อนครับ
อ๋องี้เราแล้วเรารวยถึงขนาดออกได้ทุกชิ้นเลยเหรอ
ใช่ แต่พี่เวิร์เขาไม่ชอบให้ผมออกสร้อยเขียวครับ
เพราะอะไรอ่ะพี่เวอร์เล่นไม่เป็นปะใช่ปะโลต้องออกสร้อยเขียวปะใช่ปะ
ไม่ใช่เขาเล่นเป็นเขาเขาไม่ชอบให้ผมอ่ะเล่น roam ออกสร้อยเขียว อย่างเช่นอารามออกสร้อยเขียวโตโร่ออกสร้อยเขียว
มันไม่ตอบคำถามผมจริงเลยทุกคนมันจะพูดอ่ะรู้ไม่ตอบ
แล้วเขาไม่อยากให้ผมออกสร้อยเขียวค่ะ แล้วก็พูดกับผมว่าพี่เล่นเล่นกับพี่เบย์แล้วโดนด่าเรื่องออกสร้อยเขียวป่ะแต่บอกไม่เห็นโดนด่าเลยแต่เล่นดีด้วย
อืม ไม่พี่เวอร์เล่น roam ไม่เป็นไงเซฟใช่ป่ะเลยมาบอกให้เราออก item อะไรใช่ป่ะ
เขาเล่นหมายถึงตัวผมเล่น roam กับในเพจพี่เวอร์และพี่เวอร์บอกว่าผมเล่น roam ออกสร้อยเขียว
ใช่ใช่ก็หมายถึงว่าเพราะพี่เวอร์เขาเล่น roam ไม่เป็นไงเขาเลยไม่รู้ว่า roam มาต้องออกสร้อยเขียวใช่ไหม คือคือคือคำถามกูยากไปหรือว่าอะไรคำถามกูยากไปเหรอ
เกมนี้เดี๋ยวผมออกกันเวทไวนะครับพี่ไม้
อ๋อได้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 คำถามกูยากไปใช่ไหม อันนี้ผมต้องบอกก่อนเนาะทุกคนว่าเซฟเป็นเด็กพิเศษนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเราก็แหย่กันขำๆนะทุกคนถ้าถ้าใครเหมือนแบบผ่านน้องไปก็ไปอุดหนุนน้องเขาก็ได้น้องเขาก็ขายขนมอยู่ทุกคนเนาะอย่าใจร้าวอย่าดื้อดื้ออะไรผมเชื่อฟังเซฟครับวันนี้ผมจะเป็นข้างไข่เซฟนะครับทุกคนนะครับไปเซฟเราไปชนะด้วยกันเซฟไป
ครับ
นี่เซฟเกมเกมนี้เราต้องแบบว่าฟาร์ม late game ไหมหรือยังไง
ก็เทลอ่าที่ไม้ใช้ rune อะไรออกเล่นเทลอ่ะ
เออพี่ใช้ความเสียหายคิ
อ๋อ Rampage Spirit Dragon Claw เหรอครับ
ใช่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 
เหมือนเพจที่เพจเดอะเป็ดที่เพชรเลย
แต่พี่เล่นเก่งกว่าเป็ดนะพี่จะใช้ rune เหมือนกันได้เหรอ
เขาก็เขาก็บอกว่าถ้าใช้ Rampage ว่าว่า carry จะเกิดยากหรือเปล่า แต่ก็ลองใช้ดูอ่ะ
อ๋อ โอเคโอ้ยเซฟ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 เฮ้ยเราเราเป็นคนใจร้อนนะมีคนเคยบอกไหม
พอดีเห็นแก๊งมัน
อ๋อมันหมั่นไส้อยากเอาอยากเอาเงี้ยเซฟทูเลยเซฟจะตายแล้วเซฟจะตายแล้วจะตายแล้ว
execute ไม่โดนครับ
เอ้าโอ้โหใช้ไม่โดนได้ไงอะ เซฟตูไปเซฟตีไปพี่อยู่เซฟเซฟตีไปเซฟตีไปเซฟตีไปเซฟพี่ first blood เซฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่า assist เยอะ assist เยอะไงแต่ roam อ่ะผมเป็นซีซีจาก passive ครับ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าน้องมันต้องชมกูเหรอวะพี่ first blood เซฟไม่เป็นไร assist เดี๋ยวนะทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้วะอะไรคือไม่เป็นไรวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเซฟเซฟเซฟเอาเซฟเซฟเซฟมาเร็วเซฟเร็วเซฟเร็วเซฟเร็ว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 
ได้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 ผมลืมบอกไปว่า roam ผมเดินช้าครับ
เอาทำไมเราเดินช้า
ผมใส่เป็น Golden Body Protect กับโควิดครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่ไม่แต่เราเราเราเล่นดีทบแทนใช่ไหม
ไปรุน ใช่ผมใส่เป็นเด้งเลือดสิบเมตรน่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้แทงอ่ะเวลาเข้าไปบวกอ่ะเลือดมันได้เด้งเลือดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าใส่ speed นี่ก็เท่ากับแทงเอาไม่อยู่ไงแล้วช่วยลูกแทงอ่ะ
เซฟเซฟใส่โอมาคีคีสิบหกได้ไหม
ผมใส่เป็น rune tank ครับ
แล้วคีคีสิบหกไม่ดีหรอ
ไม่ครับใช้ไป rune tank อย่างเดียวผมใส่ rune tank อย่างเดียวครับแทงทุกตัวก็ rune tank หมดเลยอ่ะ
อ๋อน้องแกอาจจะคิดว่าเราโดน first blood หรือเปล่าเออใช่ปะสมาธิไว้ใจเราคุมสมาธิมึงลองมาเจอไหมเพชร โอเคโอเคโอเคไหวอยู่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 เซฟพี่กำลังไปเซฟเข้าไปช่วยเพื่อนเลยเซฟเซฟถ่วงเวลาไว้เซฟถ่วงไว้ถ่วงไว้เซฟ
โดน slow ครับ
เซฟถอยมาเซฟถอยมาพี่มาแล้วเซฟพี่มาแล้วเซฟเราตีเราตีมังกรกันไหมตีมังกรไหม
ได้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 แต่พี่พี่วีเขาบอกว่าโอมโอมาอะไรตัวหมิ่นจากเยอรมันอ่ะ
อะอะไรนะ
พี่วีเขาบอกว่าโอมาเป็นฮีโร่หมิ่นจากเยอรมันอ่ะ
เป็นฮีโร่จากเยอรมันเหรอ
เขาพูดบอกว่าฮีโร่หมิ่น
พี่วีสอนอะไรเนี่ยฮีโร่อะไรมันอะไรพี่วีสตรีมบินไม่ได้บ้ามันสอนอะไรเนี่ยฮีโร่อะไรเยอรมันมึงบ้าสอนโคตร โคตร เฮียพี่วีอันนี้จริงอันนี้จริงไม่บางบางทีพี่วีสอนนะอย่าไปอย่าไปฟังเยอะจริงๆบอกว่าพี่ที่พี่วีเขาสอนอ่ะอย่าไปฟังเยอะพี่วีเขาชอบมั่วรู้ไหมเนี่ย
อะไรนะพี่ไหมจะไปฟังเยอะทำไมหรอ พี่วีชอบมั่วเหรอ
ใช่ใช่พี่วีชอบมั่ว เซฟช่วยพี่ด้วยเซฟ
แป๊บนึงเยอะให้อยู่
เซฟ มาหนึ่งกันทุกคนผมขอตั้งสมาธิไปหนึ่งนะกูเหี้ยมันกูไม่ไหวจริงกูไม่ไหวจริงกูไม่มีสมาธิโอเคเจอแล้วสมาธิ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 คือคือทุกคำถามที่ผมบอกไปอ่ะมันเหมือนแบบมันทุกอย่างมันแบบคือมันไม่ได้คำตอบที่กลับมาคือพอผมบอกว่าเซฟช่วยพี่หน่อยเซฟตอบไม่ได้ผมรับ
มองไม่ค่อยทันอ่ะ
damage ผมโซนอยู่อันนั้นก็คือการช่วยแล้วไม่ใช่หรอ
แก๊ปอยู่บนอ่ะไปช่วยด้วงก่อนนะครับ
พอผมได้คำผมได้คำตอบกลับมาผมจะฮะแล้วผมก็จะช็อตไอ้เหี้ยเครื่องค้างเลยมาเซฟเซฟไปปิดเซฟปิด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 เลยปิดเลยปิดเลยจังหวะนี้ปิดเลยปิดเลย
โอเคครับ
เซฟเปิดเลยเซฟ สวยเซฟเซฟว่าเมื่อกี้พี่สวยไหม
ยิงสวยครับเดี๋ยวผมรีเลือดก่อนนะ
อ่า ได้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 เซฟไม่ออกสร้อยเขียวที่เซฟบอกก่อนเหรอ
อ่าที่ อันนี้อันนี้โอมาถึกล้วนอันนั้นอ่ะถึกล้วนสำหรับโอมาครับ
อ๋อ
สร้อยเขียวสำหรับพวกลัมเบอร์อารัมนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือมีมีมีเซตที่ตั้งไว้ใช่ไหมว่าสร้อยเขียวออกตัวอะไรได้บ้างถูกปะ
เวลาเวลาเจอไปคนเดียวอ่ะมันจะได้เด้งเลื่อนอ่ะ
อ๋อ เซฟบวกเลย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 บวกเลยเซฟทีเดียวทีเดียวทีเดียว
มัน
ไอ้ที่มันไม่ตายวะเซฟมันอึดจังวะเซฟเซฟรู้ไหมอันนี้เราเราเรามาเรามากับสตรีมเมอร์อีกคนนะเซฟรู้ป่ะ
สตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งอ่ะอ๋ออาร์ติเหรอ
เออใช่ป่ะรู้จักรู้จักป่ะรู้จักป่ะ
รู้จักครับ
เซฟว่าพี่กับอาราติอ่ะถ้าหนึ่งหนึ่งอันเลนคิริโตะคุงอ่ะเซฟว่าใครชนะ
ก็น่าจะเป็นพี่ไม้ครับ
อ๋อพี่เก่งพี่เก่งกว่าคิริโตะเมส้มอีกเหรอ
ครับ
ไอ้เหี้ยอยู่เป็นอยู่เป็น ทุกคนดูไว้นะครับใครที่อยากจะอยู่เป็นดูไว้นะครับทำเหมือนเซฟนะครับผมเนี่ยกลัวใจร้าวโนหนึ่งผมรู้แล้วว่าทุกวันนี้ทำไมผมถึงแบบรู้สึกว่าตัวเองเก่ง
หน้าชวนผมอีก อีกรอบเลยนะครับเพราะว่า เกมหน้า เกมเสร็จเดี๋ยวผม เล่นถึงบ่ายโมงแล้วกัน
เพราะมีเซฟนี่เองเออ
เพจพี่เมย์ผมก็เล่นบ่อยผมไปทักขอให้ห้องโดยไม่ได้เป็น supporter ก็ได้เล่นฟรีด้วยอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
แล้วก็เซ็งแม่ผมได้โดนดึงเข้ากลุ่ม supporter ฟรีด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่แสดงว่าพี่ว่าหลังๆนะเดี๋ยวพี่วีต้องมาขอให้เซฟเล่นด้วยเชื่อปะ
ใช่
ใช่ใช่แบบไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเซฟไปขอพี่วีนะพี่วีต้องมาขอเซฟ
ผมไปทักผมเป็นคนเดียวที่ทักเพจพี่เวย์พี่เวย์ก็เห็นที่ผมพิมพ์อ่ะแล้วพี่เวย์ก็จะส่งเลขให้ผมครับ
อ๋อเชี่ยเซฟแม่งคนดังว่ะ
เจพีผมก็ไปกับพี่เจมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจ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 นี่เก่งปะ
เก่งครับพี่เนยเขาเล่าให้ผมฟังครับว่าพี่เจเล่นเก่งครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วถ้ากับพี่อะ
ก็เล่นเก่งเหมือนกันแต่แล้วก็ตอนอยู่โบ๊ทพี่เนยอ่ะพี่เนยเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับพี่กนกด้วยอ่ะ
อ๋อทำไมพี่ขนมเขาทำไม
พี่กนกเขาชอบแบกนะครับ
แล้วพี่ขนมเขาร้องเพลงเพราะไหม
พี่กนกนก
อ๋อกนกกนกกนกอ๋อกนกอ๋อแล้วแล้วรู้จักพี่ขนมรู้ปะ
พี่เขา อ๋อรู้จักครับไปกับเขาแต่ว่าเขาลงธรรมดาครับ
อ๋อเขาเขาร้องเพลงเพราะไหม
เพราะครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วกับพี่ใครร้องเพราะกว่า
พี่ไม้ครับพี่ไม้ครับพี่ไม้ครับ
แล้วกับพี่ใครร้องเพราะกว่า
พี่ไม้ครับ
หากยืนยันจากไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ I don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีเป็นไงรู้แล้วยังใครคือนักร้องไมค์ทองคำฮัลโหลอันนี้อันนี้เซฟเซฟมีคนเคยบอกไหมว่าเซฟเป็นคนที่แบบอยู่เป็นแบบว่าพูดจาดีอ่ะมีคนเคยบอกไหม
ใช่ก็ผมอยู่เป็นอ่ะอยู่เป็นครับ
อ๋อ ดีนะดีวะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นจุดที่ดีนะผมรักษาจุดนี้ไว้อันนี้เป็นจุดที่ดีอันนี้พูดจริงๆแต่พี่วีอ่ะอย่าไปเชื่ออะไรเยอะอันนี้พูดจริงๆ
จะเป็นเหมือนในเพจเทลอ่ะ
เอาง่ายนะเชื่อพี่วีเหมือนเชื่องูเห่าอะเซฟ
ผมจะลองเชื่อพี่ไม้ละกัน
อ่าถูกต้องถูกต้องอ่ะถ้าเชื่อพี่ไหนลองบอกซิว่าพี่วีกาก
แต่ว่า อ่ะพี่วีกากให้ผมพูดบอกว่า
พี่บอกว่าพี่วีกากมากๆลองพูดสิ
พี่วีกากมากๆให้ผมพูดอย่างเงี้ยพี่วีจะกดผมเหรอ
ไม่โกรธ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 มันมันมันไม่มีใครไปฟ้องหมดแล้วเซฟเพจพี่ปลอดภัยพี่วีกากมากๆแบบพี่วีกากกว่าคีป
พี่วีกากแบบตลอดชีวิต
ไม่ใช่กากกากกว่าคีป
พี่วีกากกว่าอาคีฟพี่วีกากกว่าอาคีฟพี่วีกากกว่าอาคีฟ
เฮ้ยเซฟเซฟพี่วีมาดู stream พี่อะ
อะไรเหรอ
พี่วีมาดู stream พี่เมื่อกี้
พี่วีมาเหรอ
ใช่เนี่ยมันขึ้นว่าพี่วีกำลังดูอยู่อะทำไงอะเซฟ
ถ้าพี่วีกำลังดูอยู่เหรอ
เออมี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 อะไรบอกพี่วีไหมมีอะไรบอกพี่วีไหม
เออจะจับตัวจับได้อะดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซฟเดี๋ยวพี่ปกป้องเซฟเองโอเคปะพี่วีไม่มีทางทำอะไรพี่ได้โอเคปะ
ก็ ครับ เพราะว่าผมเล่นกับทุก stream ทุกคนเผื่อพาแพ้พี่วีเขาก็จะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
โอ้ยไม่มีไม่ไม่มี
แต่พี่อารมณ์ดีผมก็จะทักไงเพราะว่าผมผมมีเพจเล่นทุกเพจเยอะเพราะว่าเวลาเวลาพี่วีเกิดอารมณ์ไม่ดีผมก็จะไปกับเพจคนอื่นแทนนะครับ
อ๋อไม่
แล้วถ้าพี่วีอารมณ์ดีผมก็จะไปเล่นกับพี่วีอ่ะ
ไม่พี่วีเขาบอกพี่ว่าเขาแกล้งอารมณ์ไม่ดีเซฟอย่าไปคิดมาก
อย่าไปคิดมากเหรอ
ใช่เขาแกล้งอารมณ์ไม่ดี
<laughs> เขาแกล้งอารมณ์ไม่ดีเหรอ
ใช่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 เซฟตอนนี้เราทำไงดีอะพี่พี่รู้สึกพี่ยิงไม่เข้าอะ
พี่ไม้ก็ขายเอโวเคสเปียร์ออกแล้วก็ออกจากพารอนครับ
อ่าอ่าได้ได้เอาพี่พี่เผลอไปออกมูลามูลาออกได้ไหม
ไม่ต้องออกมูอาครับออกเอพารอนกับมอร์นิ่งตาที่คล้ายเป็นมูอามาสะครับ
อ่าอ่า อ่าโอเคได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่มีเงินเดี๋ยวพี่ออกโอเคป่ะเฮ้ยแต่มามาเซฟเซฟไม่เอาเซฟเซฟไม่เอาเซฟเซฟเซฟถอย
ไปลง <laughs> แก๊งมันกลัว
เดี๋ยวเราเราแยกกันก่อนเราแยกกันแพนด้าแพนด้าไปดันบนก่อนโอเคเราถอยก่อนเราถอยก่อนเซฟถอยมาเซฟเซฟ
แพนด้าไปดันบนเลยครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอเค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 เฮ้ยเซฟเล่นดีเหมือนกันนะเซฟเลือดทำไมเลือดเยอะจังเลยเลือดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ผมใส่เป็นรูนเด้งเลือดครับ
เฮ้ยเราเปิดได้นะเปิดได้ปะเปิดได้เปิดได้
ปล่อยเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยทันปะวะ ชิบหายแล้ว สวยเซฟสวยเซฟเซฟสวยเซฟ เซฟสวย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 เซฟสวยสวยสวยเชียเชียเซฟมาดักได้คนเอา
ใช่เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยกลางแล้วกันแล้วก็ดันกลางยาวเลย
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับกัปตันเซฟไปครับกัปตันต้องเราเราต้องทำไงต่อครับกัปตัน
ก็ให้คลิปเข้าครับ
โอเคได้ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ดันล่างยาวแล้วก็จบเลยแล้วก็อย่าไปสนใจยีน่าครับ
อ่า อ่าเซฟเราเขาขอโอกาสเราเราควรให้ไหม
ไม่ต้องสนมันถ้าไปลงแรงอ่ะจบเลย
โอเคครับได้ครับ เฮ้ยเซฟโคตรสวยเซฟเมื่อกี้เปิดเปิดจริงโหดจริงสมจริงเซฟโหดจริงโอ้เซฟเล่นดีตอนนี้เซฟสกอร์สกอร์สวย
เดี๋ยวผมจบเกมเดี๋ยวผมให้พี่ไม้ส่งลิงก์มาให้ผมเลยนะลิงก์พี่อ่ะ
ได้ได้อันนี้อันนี้เซฟเล่นต่อปะ
ต่อครับ
อ่าโอเคต่อต่อนะต่อนะต่อนะอาร์มอาร์มเข้ามาช่วยพี่อีกรอบหนึ่งโอเคปะเข้ามาช่วยพี่อีกรอบหนึ่งพี่ไม่มีสมาธิจริงนะอาร์มต้องช่วยพี่เราต้องแบกพี่ด้วยโอเคปะโอเคนะโอเคนะ เข้ามาแข่งทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนน้องเซฟได้นะครับทุกคนก็น้องเขาก็อย่างที่บอกว่าเป็นเด็กพิเศษนะครับผมแล้วเขาก็มีพวกขายขนมเพื่อแบบว่าเลี้ยงดูตัวเองนะผมยังไงก็สามารถไปอุดหนุนได้อยู่ที่บางแสนนะผมก็ไปดูคลิปที่พี่วีลงได้นะผมไปอุดหนุนได้นะทุกคนไปอุดหนุนได้นะครับน้องเขาจะขายดีนะผมแล้วน้องเขาจะได้เลี้ยงข้าวผมนะครับ <laughs> เซฟเซฟจะมีโอกาสได้มากรุงเทพไหมเซฟ
ก็ต้องให้แม่ผมพาไปเพราะว่าผมไม่กล้าไปกรุงเทพเพราะว่าแม่ผมเป็นห่วงไง
ไว้มากรุงเทพเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวพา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 ไปหาพี่วีไปกินข้าวกันโอเคปะ
โอเคแต่ให้พี่ไม้มาหาผมที่ชลบุรีละกันกรุงเทพผมไม่กล้าไปเพราะว่าแม่ผมเป็นห่วงอ่ะ
อ๋อเรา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 ว่างวันไหนบ้างอะ
ก็ถ้าพี่ไม้มาก็ทักเฟซผมมาเลยนะครับ
อยากอยากอยากให้อยากให้ใครไปบ้างอยากให้ใครไปบ้าง
ก็พี่ไม้ไงก็ทุกคนนั่นแหละครับ
อ่ะลองลองลองพูดชื่อมาเผื่อพี่ไปชวนเขาไง
ชื่อไหนเหรอครับพี่ไม้เหรอ
แบบอยากให้แบบเอาพี่ไม้พี่วีเอาเดอะเป็ดมาอะไรอยากให้ใครไปบ้างไง
เอาพี่ไม้พี่ไม้พี่พี่เพชรแล้วก็พี่ลิ้นนะครับ
เราเราไม่อยากเจอพี่วีเหรอ
เจอครับพี่พี่วีก็เจอด้วยพี่วีด้วยไงพี่ไม้
อ่าได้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 งั้นเดี๋ยวไว้พี่ไปโอเคนะโอเคนะ
โอเคครับ
โอเคเจอกันเซฟขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากไอ้เหี้ยปวดหัวปวดหัวจริงไงไงทุกคนไปอุดหนุนน้องเขาได้ทุกคนเฟซเขาชื่อเซฟเองครับนะผมอันนี้น้องเป็นคนน่ารักนะทุกคนเราก็อาจจะมีแกล้งแกล้งกันเล็กน้อยบ้างนะผมยังมีแกล้งแกล้งขำๆอะไรอย่างนี้หน่อยนะผมแต่แต่ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นว่าน้องก็น่ารักนะผมน่ารักน่ารัก